พระเครื่องนะครับที่สร้างพร้อมกัน นะแต่มีราคาที่ต่างกัน ถึงแม้ว่าหน้าตาจะเหมือนกันนะครับ นั่นเขาเรียกว่าการแยกบล็อกนั่น แล้ววันนี้เราจะมาดูพระเครื่องที่แยกบล็อกนิยมกับไม่นิยมที่มีราคาห่างกันเกินเท่าตัวครับบล็อกหนึ่งกับบล็อกสองนะราคาห่างกันเกินครึ่งนะครับก็คือเหรียญหลวงปู่ทวดเลื่อนสมณศักดิ์ปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับถ้าเราพูดถึงทองแดงหรือเนื้อบนๆ จะไม่มีแยกบล็อกนะครับแต่ถ้าเป็นอัปปาก้าเมื่อไหร่จะแยกตัวตัดนะตัวตัดละเอียดตัวตัดหยาบบล็อกชุบบล็อกไม่ชุบ บล็อกผ่าปากบล็อกไม่ผ่าปากนะครับซึ่งนิยมสุดกับไม่นิยมสุดราคาห่างกันหลายเท่าตัวนะครับสองคือเหรียญ หลวงพ่อคูณปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด อันนี้เราเข้าใจได้ทำไมราคาต่างกันเกินครึ่งเพราะบล็อกนิยมในเนื้อทองแดงมีตำหนิในบล็อกนะครับตรงกับเนื้อนวะนวะในเนื้อทองแดงมีราคาเกินครึ่งจากบล็อกอื่นๆนะครับสามเป็นเหรียญทางใต้อาจารย์นำนะครับเหรียญอาจารย์นำรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า บล็อกนิยมคือบล็อกลาแตกบล็อกไม่นิยมคือบล็อกอะไรก็ไม่แตกเลยนะครับนั่นหมายความว่าพระที่ดูสวยที่สุดดูสะอาดที่สุดกลับกลายเป็นไม่นิยมที่สุดนะครับเขาบอกว่ายิ่งมีเส้นแตกยิ่งมีกลุ่มขี้กลากมีจุดตรงนู้นตรงนี้นะครับในเหรียญทำให้พระเนี่ยมันเกยากก็มีเหตุผลนะทำให้พระที่มีรอยแตกพระที่มีจุดต่างๆขึ้นมาเนี่ยมีราคามากกว่าพระที่ไม่แตกเลยนะครับไปที่พระผงกันบ้างพระพุทโธน้อยนะครับคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะครับถ้าเป็นจัมโบ้พิมพ์ เอ นะนิยมนิยมสวยๆก็ห้า หก เจ็ด แปดแสนหรือกระทั่งหนึ่งล้านแต่ถ้าเป็นย่อยๆพิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่ก็ดีนะครับมีราคาอยู่หลักหมื่นหรือพิมพ์ใหญ่ก็เต็มที่ก็อาจจะอยู่แสนต้นๆครับอันนี้ห่างกันเกินครึ่งแน่นอนครับห้าเป็นปิดตาหลวงปู่โตะนะครับพิมพ์ปลดหนี้ปลดหนี้ถ้าคนเล่นอยู่จะรู้ว่ามีบล็อกแรกบล็อกสองนะครับในเนื้อใบลานบล็อกแรกอาจจะมีราคาสูงถึง สองแสนห้าหมื่น เลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นบล็อกสองอย่างสวยเลยก็ไม่ถึงแสนบาท นั่นทำให้ราคาห่างกันเกินเท่าตัวนะครับถัดไปเป็นเหรียญพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับเขาเรียกเหรียญป่าตาลนะครับเหรียญป่าตาลมีสองแบบคือทันหลวงพ่อกับไม่ทันนะครับแบบทันหลวงพ่อเล่นหลักล้านหลายๆแสนนะครับอยู่ที่สีลงยาด้วย แต่ไม่ทันหลวงพ่ออยู่หลักหมื่นหมื่นต้นๆ สองสามหมื่นบาท แยกกันง่ายๆนะครับ ด้านหลังแบบที่ไม่ทันก็จะเขียนว่ามรณะ แจกในวาระที่หลวงพ่อมรณภาพไปแล้วนะเจ็ดเป็นเหรียญรุ่นสองอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับเหรียญรุ่นสองมีสองแบบหนึ่งคือแบบน้ำตันน้ำตันคำว่าน้ำนะครับโลหะจะเป็นตันๆเขาก็เรียกน้ำตันน้ำกลวงแบบที่สองคำว่าน้ำโลหะคือโลหะจะเป็นสระอำกลวงๆให้เราเห็นแบบปกตินะครับแต่ทำไมถึงต่างกันขนาดนี้เขาว่ากันว่านะครับน้ำตันสร้างในวาระแรกคือหลังจากรุ่นแรกก็เป็นรุ่นสองที่เป็นน้ำตัน แต่สร้างสาม สี่และน้ำกลวงมาสร้างพร้อมรุ่นที่ห้านั่นเองนะครับนั่นเป็นเหตุผลว่าน้ำตันกับน้ำกลวงราคาห่างกันพอสมควรนะครับแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะครับหลวงพ่อจงเขาเรียกรุ่นหอสวดมนต์รุ่นหอสวดมนต์เมื่อสร้างครั้งแรกนะครับแบบที่ไม่มีขี้กลากเลยนะแบบที่ปั๊มหนแรกเล่นหากันหลักแสนกว่าบาทเลยนะครับส่วนแบบที่สองเป็นการนำบล็อกแรกมาถอดและปั๊มอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะมีบล็อกที่มีการันไม่มีการันอะไรก็แล้วแต่แต่พวกนี้เล่นหากัน สี่ห้าหมื่นนะถ้าเป็นบล็อกสองอย่างมากนะครับถ้าเป็นบล็อกสามก็อาจจะอยู่ สองสามหมื่นบาทสุดท้ายนะครับเป็นสมเด็จสมเด็จแบบรุ่นใหม่นะครับทั้งปีศูนย์เก้าสมเด็จร้อยปีปีหนึ่งห้านะครับพวกนี้ตามรุ่นพี่นะพิมพ์ใหญ่ก็ต้องแพงสุดนะครับพิมพ์นิยมพิมพ์ เอ พิมพ์รองๆก็เกินครึ่งนั่นเองนะครับและทั้งหมดที่เราพูดถึงนะครับไม่ว่าใครมีหลวงพ่ออะไรก็แล้วแต่หรือส่งคอมเมนต์มาคุยกันนะครับว่าเฮ้ยผมตกหลวงพ่อนี้ไปไหมตกหลวงพ่อนี้ไปไหมยินดีนะครับ